ใครกำลังหาที่นะครับที่สวยๆไว้สำหรับทำบ้านนะครับ พื้นที่อยู่ที่ 98 ตารางวานะครับ อยู่ใกล้ตัวอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครนะครับ เหมาะสำหรับทำบ้านมากก็ห่างจากที่ว่าการอำเภอแค่ประมาณ 1 กิโลเองนะครับ เดี๋ยวพามาดูเหมาะเลยกำลังเหมาะที่จะทำบ้านหน้ากว้างก็ประมาณ 18 เมตร ลึกก็ 20 กว่าเมตรนะครับ เหมาะเลย เดี๋ยวพามาดูครับ ครับก็เป็นที่แปลงนี้นะครับก็ ฝั่งติดถนนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ อยู่ตรงกล่องนะครับ ก็ลึกเข้าไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือตัวลึกเข้าไปนะครับ ที่อยู่หน้ากว้างประมาณ 18 เมตรนะครับ ตัวนี้นะครับ ติดถนนนะครับ ตรงนี้ขับเข้าไปประมาณ 1 กิโลถึงอำเภอโคกศรีนะครับ ถึงที่ว่าการอำเภอนะครับ ตรงนี้บ้านก็กำลังสร้าง ตรงนี้แล้วก็จะมีที่อยู่ใกล้ ๆ ที่กำลังเทดินอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่นะครับ ส่วนขึ้นไปอีกประมาณ 5-6 กิโลนะครับ ก็จะเป็นวัดพระอาจารย์แบนนะครับ ก็ จะชื่อพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับ ในจังหวัดสกลนครนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศนะครับ แล้วก็เป็นแหล่งที่ท่องเที่ยว ใน อำเภอโคกศรีสุพรรณนะครับ ก็ เป็นที่ดินนะครับ เดี๋ยวจะมีการถมนะครับ ตรงนั้นนะครับ ตรงนั้นนะครับ หมดฝั่งนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ แล้วก็ นี่นะครับ นะครับก็ นี่นะครับก็ใครมีไฟนะครับ ไฟพร้อมนะครับ ไฟพร้อมไม่เปลี่ยวนะครับ มีถนนคมนาคมสัญจรสะดวกมีไฟ ตลอดทางนะครับ ตรงนี้ นะครับใครสนใจนะครับ ขึ้นไปวัดดอยได้เลยนะครับ ก็จะไม่เปลี่ยวนะครับ ใครที่อยากทำบ้านพักตากอากาศ นะครับ หรือว่าบ้านสำหรับพักใกล้ๆอำเภอก็สามารถติดต่อได้นะครับ โอเคครับ